ใช้ท้องหมุนใช้ท้องหมุน นั่นแหละ หันขึ้น แรงกระแทกแรง แรงนี้ นั่นแหละ
มาร์ติน มาร์ติน มาร์ตินสเกอร์เทล
มาคือเกอร์เทล ใช่ใช่ โอเค คนบอก แรงอ่ะถูกต้องแล้วแหละเปลี่ยนแล้วแหละ
โอ้ย
นี่นักมวยดีเด่นนะ ต่อยเสร็จปุ๊บพัก3 วันซ้อมต่ออะ พอเพื่อนพอพอ พอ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 
Good มาพี่นนท์ นี่ iPhone 15ด้วย 15ไป let's go
อย่างนี้ต้อง มาแล้ว
ทำงานหน่อยวันนี้ทำงานหน่อย โอเค
เร็วเร็วเร็วต่อยต่อยอีก ต่อยอีกเท้า
ร่างกายดีมากเลย ขอบคุณ
ต่อยอีก ไอ้ลิม
โอเค